เราเดินออกมาบริเวณหน้าวัดนะครับนี่ ชุมชนวัดพระธาตุ มีถนนคนเดินด้วย ถนนคนเดิน โอ้เนี่ย ขาย ขายเสื้อผ้า เนี่ยเราเห็นองค์พระธาตุไหมครับ ด้านหน้าก็จะมีสิงห์ตั้งอยู่เรียงรายเยอะไปหมดเลย โอ้โหองค์พระธาตุ เออดู สะท้อนกับแสงยามเย็นสวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวเราเดินดู อ๋อขายเสื้อผ้า ขายของ เน้นเสื้อสีฟ้านะเอ้ยสีลายสีครามสีคราม เนี่ยตรงนี้ก็ตลาดตอนเย็น อยู่หน้าวัดพระธาตุเชิงชุมเลย เน้นเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็สวย สีครามถ้าคนชอบผ้าแบบผ้าครามนะ เนี่ยก็มาหาซื้อได้ไอ้มีนั่นด้วย มีอะไรนะกำไลเหรอเออไม่ใช่ เออ สร้อยคอเนี่ยนึกไม่ออก โอ้นี่มีข้าว ข้าวข้าวหลากสี เออข้าวกล้อง มีกล้วยแล้วมีโอ้ยมีขนมด้วย ขนมโบราณขนมไข่ โอ้คนซื้อเยอะเลยคงน่าจะอร่อย <laughs> อร่อย <laughs> ดูคนซื้อเยอะเลย อ๋อฝั่งโน้นก็มีเนี่ยฝั่งโน้นก็มีข้าวแตน อ๋อมีผ้า อ่าฝั่งโน้นก็มีเสื้อ เสื้อผ้าสวย อันนี้ก็เน้นเป็นตลาด มีเสื้อผ้าลายครามเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม อืม โอ้นี่ นาลานานาคราม <laughs> เต็มเต็มไม่เป็นไรครับ <laughs> ไอทีก็ได้ฮะ <laughs> โอ้เดี๋ยวไปดูช่อง YouTube ตัวเองด้วยนะ ช่องภูกังวานนะอย่าลืมดู น่าจะน่าจะเดินไปสุดทางมั้งเนาะ ไปดูสิ นี่ก็มีนี่ ผ้าคาม นี่ร้านนี่ร้านคามหอม ผมมีเสื้อผ้าลายคามเออเสื้อผ้าคามเต็มเลย เออสวยสวย นี่ เส้นอยู่เส้นนี้อยู่หน้า หน้าวัดพระธาตุเชิงชุม ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งอากาศกำลังดี โอ้นี่มีกาแฟด้วยกาแฟกัญชา ไป เออ มีกาแฟกระชาโอ้เสื้อคามมันก็สวย นี่เดี๋ยวดูแวะนี่หน่อยขนาดรั้วนิดเดียวเนี่ยยังมี ยังมีอีกอะไรเลย อาร์ตเลยเนี่ย ขนาดรั้วแค่นี้เนี่ย โอ้นี่ อันนี้ก็เป็นรูป อ่ารูปคนย้อมผ้าคาม ในซอยนี้นะครับเนี่ย เออเนี่ย ขนาดซอยนิดเดียวเนี่ยโอ้นี่เน้นผ้าคาม อ๋อนี่ผ้าคามเต็มเลย เออ อยู่ซอยนี้นะครับเนี่ยซอยเรืองสวัสดิ์เก้า ไอ street art อ๋อรอบๆก็มีที่จริงแล้วเขาก็มีตลอดนะนะเราเป็นตื่นเต้นเหมือนกันแหละ ฝั่งนู้นก็มีครับแบบ เอาเออ เออโอ้เออวันนี้มีกี่ทอผ้าด้วย ว่าเราจะไม่เดินข้ามมาข้ามดูหน่อยฮะ วาด วาดกี่ทอผ้านะ อ่า อันนี้เสานี่ลาย นี่ลายคาม เป็นลายที่สวยนะครับ อืม ไปเดิน เดินช้อปปิ้งไม่หยุดเลย ครับเดินแน่ แน่ แน่ตีไม่ตกด้วยเนี่ย มาเที่ยว มาเที่ยวสกลนครแวะมาอุดหนุนร้านพี่เขาได้ <laughs> อ่าฮะอยู่ตรงนี้หน้า หน้าวัดพระธาตุเชิงชุม อ่านี่ เราเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้คนก็ โอ้ร้านนี้ก็ผ้าสวยเยอะ โอ้นี่นี่นี่ก็สวยนะ ใช่ไหม เออ เนาะเออ อ๋อนี่อันนี้ไหมย้อม อันนี้ย้อมแล้ว รอการทอนะฮะ เออ สวยนะอ่า อืม อ่า
ทำไมอะแม่
ไอ้ร้านนี้ก็มี ครับ โอ้นี่ร้าน ลายคามเต็มเลย ร้านนี้ก็มีร้านยุพาผ้าไทยงามนี่ ครับ ไปเราเดินไปเรื่อยเดินไปถึงสุดนู่นเลย เออ อ๋อนี่มีข้าวจี่ของคุณแม่ด้วยนะครับ มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุน <laughs> เออเนี่ยอร่อยอร่อยแน่นอน เนี่ย สองข้างทางก็มีเสื้อผ้าครามลายคราม สีน้ำเงินมีดอกมีลายที่สวยงามแตกต่างกันไปแล้วแต่ชอบนะครับ อืม อ่ะอย่าเลี้ยวดิ นี่ก็มี street art นะ แวะไปเรื่อยเรา สามบ้านค่ำ อ้าว หมดยังไง เออ โอ้นี่ อันนี้ street art ลายคามซ่อนอยู่ตรงนี้นี่อ๋อนี่วิธีการตากผ้าผ้าคาม โอ้นี่อยู่บน บนราวไม้ไผ่ ทุกอย่างเป็นศิลปะหมด นี่แม้ประตูยังสีฟ้าเลยไอ้สีน้ำเงินเลยนะครับ ซอยยังสีน้ำเงินเลยนะ ซอยเรืองสวัสดิ์ห้ายังสีน้ำเงินท่านผู้ชม ทุกอย่างที่นี่เป็นสีน้ำเงินหมด อ่ะถังขยะก็สีน้ำเงินว้างอง พูดไปเรื่อยเขาเรียกพูดไปเรื่อย อืม เดินมาเรื่อยๆเราก็จะมี ร้าน ร้านขายเสื้อผ้า คาม เป็นระยะระยะมันเป็นช่วงๆเลยตรงนี้นี่ก็มีใช่ไหม โอ้นี่ผ้าเออผ้าสวยมากเลย นี่ ครับนี่สวยมากเลยผ้า ครับนี่ จะ ขายดีๆนะครับ <laughs> นี่ จ้า วันนี้เราเดินมาถึงซอยเรืองสวัสดิ์สาม เฮ้ยข้างหน้าจะมีอะไรเว้ย เดิน เออ คุณยายว่าไงนะ อ๋อ เราเดินมาเรื่อยๆแล้ว อืมนี่ เดินมาเรื่อยๆก็เจอร้านอีกเนี่ย ร้านนี้ร้านนนนีนะครับ อ๋อร้านอยู่ด้านใน <laughs> คนขายยิ้มให้นะ นี่ครับ ครับ เออคนถ่ายทักโอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือท้ายวัดอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้เนี่ย ก็น่ารับประทานกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆสิ ฮะ เนี่ยเราเดินชมเมืองสกลนครยามเย็น อ่า นี่ถนนมัคคาลัยนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ อี พี นี้จะ พาเดินชมเมืองนะครับท่านผู้ชม เดินไปเรื่อยๆเมืองสกลนครเนี่ยเมือง เมืองที่เงียบนะครับ แต่ว่าน่าอยู่เออน่าอยู่อาศัยมาก อ๋อนี่ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นหนองหาน ไปเราเดินไปชมกัน เห็นคนวิ่งออกกำลังกายด้วย เออไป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  เดินทุกซอกทุกมุมซอกแซกซอกแซก โอ้นี่บ้านบ้านหลังเก่าบ้านเก่าโบราณ บ้านไม้นี่คลาสสิกมาก เออน่าจะเป็นบ้านข้าราชการนะ อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหาร นี่ประตูทางเข้าตรงนี้ เออเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ถนน ซ้ายขวา โล่ง โอ้นี่ อ๋อนี่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สกลนคร โอ้นี่ คนออกกำลังกายเต็มเลยนะครับ โหลมเย็นดีจังเลย ฮะ เออจะเดินรอบไหม ไม่ไหวมั้ง เดี๋ยวเดินสูดอากาศโอ้โหลมเย็นดีจังท่านผู้ชม อย่างใกล้นั่นเลยอย่างก็ทะเลเลย อ่ะลมพัด นู้นนะครับนะ เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ดีกว่ามี อ๋อตรงนี้ที่เขาบอกท่าเรือไง มีคนเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นท่าเรือ ท่า ใช่ไหม เหรอ เอาไม่ให้หนองหานเหรอ อ๋อสระพังทองเหรอ อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่า เนี่ย เป็น เออเป็น สถานที่ออกกำลังกายของจังหวัดนครสกลนครนะ ฮะโอ้ลมเย็นลมอย่างนี้นี่ น่าวิ่งนะ โอ้ อ๋อ นี่ไงล่ะสระพังทอง อันนี้คือสระน้ำมั้ยเนี่ย สระน้ำสระใหญ่สระธรรมชาติหรือสระขุดด้วย มีประวัติไหมดูก่อน นี่มีป้ายบอกด้วย นี่ สระพังทองเป็นสระน้ำโบราณขนาดใหญ่อ๋อนี่ตั้งอยู่ ติดกับหนองและเป็นส่วนหนึ่งของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์โดยมีต้นน้ำไหลมาจากเทือกเขาภูพานผ่านใจกลางเมืองสกลนคร ก่อนผุดขึ้นบริเวณวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับแล้วก็ไหลมายังสระพังทองแห่งนี้นะครับนี่ โอ้ประวัติไม่ธรรมดาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าอย่างนี้ดีกว่า โอ้สวยงามนี่ เดี๋ยวโหนี่ บรรยากาศยามเย็น แล้วก็สวยมากนี่ โอ้นี่ บรรยากาศยามเย็นแล้วก็สวยโหสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมดู โอ้ เออนี่โค้ง ทางเดินโค้งไปนู่นเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวตรงนี้มีทางลงด้วย ตรงนี้นั่งลอยกระทงเขาน่าจะจัดตรงนี้เนาะ เออนี่ทางลง เดี๋ยวยืนตรงนี้โอ้สูดอากาศเต็มปอดไปเลย นะสูดอากาศเต็มปอดไปเลย โหนี่ น้ำ น้ำมาปิ่ม ปิ่มตรงนี้เลย โอ้เนี่ย อีกนิดเดียวก็จะล้นสะพานละแต่ว่าน้ำขึ้นนะเนี่ย นี่ ตรงนี้น่าจะจัดงานลอยกระทงนะ เมื่อกี้เราเดินลงมาตรงนี้ เนี่ยเราเดินดูหันดูรอบๆสระพังทองนะครับ เมื่อกี้นั่งพักหน่อยนะครับ ชมบรรยากาศ ริมสระพัง เดี๋ยวเราเดินทางต่อ อืม ทางออกทางไหนน่าจะออกทางเดิมมั้งเนาะนี่ไงออกนี่ไง เออออกนี่ นักท่องเที่ยวเออประชาชนแถวนี้ก็ออกกำลังกายกัน อ่าดีครับ เดี๋ยวเราออกทางนี้นี่ เราประจนภัย เดินมาอีกซอยหนึ่งนี่ ซอยนี้เป็นซอยบ้านคน ไหนดูดิน่าจะทะลุ อ๋อเนี่ยเดินไปทะลุเออ เดินไปทะลุซอยถนนคนเดินเมื่อกี้นี่ อืม เรามาโผล่ซอยตรงนี้อีกแล้ว ซอยที่เราเดินผ่า เดินชมถนนคนเดิน โน่น ถนนคนเดินผมตั้งเองนะครับไม่เห็นมีชื่อถนนคนเดินเลย แต่รู้ว่า ขายของยามค่ำคืน เน้น ที่เห็นส่วนใหญ่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเสื้อผ้าลายคราม ก็ถนนเส้นนี้อยู่บริเวณหน้าวัด พระธาตุเชิงชุมนะครับ แต่ก็บรรยากาศดีอากาศเย็นๆสบายๆ อ่ะ เดินสบายๆ <coughs> เราใกล้จะ ถึงหน้าวัดพระธาตุแล้ว เราใกล้จะถึงแล้ว โอ้นี่เปิดไฟแล้วนี่ สวยงามสวยงามเดี๋ยว เข้าไปดู นี่เปิดไฟแล้ว โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชมสวยไหมครับ โอ้นี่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 ว่าแล้วเข้าตรงนี้เลย นี่ นี่วัดพระธาตุเชิงชุมยามค่ำคืน สวยงามมาก
ลงทางใด
อ่ะเมื่อเย็นนี้เราถ่ายพระธาตุเชิงชุมแล้วเอ้ย ว่าเข้ามาถ่ายแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ นี่ บรรยากาศยามค่ำคืนสวยงามมากเลยนะครับ นี่พระธาตุเชิงชุม ตอนกลางคืนจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ที่เราเห็นคือพระพระอุโบสถ หลังใหม่นะครับนี่ และตรงนี้ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปยามค่ำคืนกันสวยงามจริงๆ พระธาตุเชิงชุมยามค่ำคืนแน่ อ่า สวยงามมากครับท่านผู้ชม ฮะ กลางวันก็สวยอีกแบบหนึ่ง กลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยว เราเดินผ่านเข้าซุ้มประตูนี้อีกทีดิ มาสวยงาม โอ้สวยงามจริงๆนี่ กลางคืนก็สวย กลางวันก็สวย อ่าอันนี้คือประตู โอ้นี่ภาพมุมนู้นนี้สวยนะครับเนี่ย โอ้มีรถสีเหลืองวิ่งมาด้วยยิ่ง ยิ่งตัดกับ กลางคืนเลยนะครับเนี่ย วัดพระธาตุเชิงชุม สวยงามจริงๆเลยนะครับ อ่า นี่เราเดิน ซอยนี้ เดินเที่ยวยามค่ำคืน ของสกลนคร กลางวันก็จะดูสงบสงบหน่อยกลางคืนก็มีรถวิ่งคึกคักคึกคัก ตะลุยทั่วเมืองสกลนครนะครับ บริเวณหน้าวัดก็จะมีร้านขาย พวงมาลัยขายดอกไม้นะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ก็มี พวกสังฆภัณฑ์ก็มีนะครับ ก็ สามารถ จับจ่ายใช้สอย ไปไหว้พระ ธาตุเชิงชุมได้นะครับ นี่ ถนน ถนนในเมืองก็จะเงียบๆแล้วก็มีรถวิ่งบ้างเป็นบางจังหวะแต่ถือว่า เป็นเมืองที่สงบ เราเดินมาถึงแยกไฟแดงแล้วโอ้ข้างบน อ๋อมีสายไฟ ผูกเชือกเขาจะว่าขี้อยากใหญ่ ไม่ใช่ ไอเออสายไฟตรงนี้น่าจะประดับไฟนะโอ้เอองานอะไรเว้ย ถ้าประดับไฟน่าจะเส้นนี้น่าจะสวยนะ อ๋อข้างหน้า ข้างหน้าตรงไปถ้ามองตรงไปเนี่ยเป็นลานคนเมือง อ๋อเราทำกิจกรรมนะ นะยามค่ำคืน เราเดินตัวในตัวเมืองสกล ตั้งแต่ห้าโมงสี่โมงครึ่งห้าโมงจนถึง ตอนนี้ก็ หกโมงละ ก็ยังเดินกันสบายๆอันนี้ยังเดินได้ไม่มากนะ ตัวเมืองสกลก็กว้างขวาง เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้ดีกว่า อ๋อเนี่ยโอ้เราเจอร้านแหนมเนืองไง บิ๊กอ้วนเนี่ยเรากินดีกว่านี่ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเราเจอเซเว่นด้วยเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> นี่เดี๋ยวทานตรงนี้ด้วยเนี่ย ร้านบิ๊กอ้วนนี่ตรงนี้นี่นี่ เออตรงพัดลมเนี่ยเนี่ย นี่บรรยากาศภายในร้านนะครับ ร้านบิ๊กอ้วนนะครับ นี่ป้ายบอกร้านบิ๊กอ้วนแหนมเนืองอ๋อสกลนคร อยู่ตรง สี่แยกลานคนเมืองเลยนะครับอ่า ก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับถ้ามาสกลนครแล้วก็ชอบกินแหนมเนือง มาแล้วแหนมเนืองโอ้เนี่ยแหนมเนือง เนี่ยแหนมเนืองสกลนคร เดี๋ยวเหลืออีกสองเมนูมีพิซซ่า กับอะไรยากนะแต่ เออข้าวเกรียบปากหม้อ น่ากินไหมครับ แหนมเนืองสกลนคร นี่มาแล้วมาแล้วพิซซ่าเวียดนามเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยแหนมเนืองนี่ เดี๋ยวเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเกรียบปากหม้อเดี๋ยวกำลังจะมาเอากินก่อนนี่ ฮะนี่เหรอเกรียบปากหม้อเป็นแบบนี้เหรอ พิซซ่านี่ไงเออพิซซ่า เนี่ยเมื่อกี้เจ้าของละคนขายบอกว่ากินอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย เออเดี๋ยวอันนี้ไว้กินทีหลังจัดไป เมื่อกี้ลืมบอกเมื่อกี้ลืมบอกไป ที่นี่ให้น้ำชาเหยือกยักษ์ด้วยนะครับเนี่ย น้ำชา แล้วก็แหนมเนืองเนี่ยเมื่อกี้ให้เห็นแล้วแล้วก็นี่พิซซ่านี่เริ่ม เริ่มแล้วเริ่มทำลายข้าวของแล้ว เดี๋ยวมาดูความเสียหายตอนจบ กับน้ำชาเหยือกยักษ์นะครับเนี่ย หมดแล้วเนี่ยแหนมเนือง ฟาดเรียบ ไม่เหลือสักจานเลย แหนมเนืองสกลนคร เดินกลับโรงแรมแล้วครับท่านผู้ชม อิ่มเตอร์เลยโอ้ร้านนี้สวย อืม มีก๋วยจั๊บอุบลด้วยในร้านสวยๆนี่ ซัด กินนมเอ้ยแหนมเนืองมาแหนมเนืองสกล เล่นทับพุงกลางเลย อืม โอ้ดีเล็งทักควันดำขโมงเลยเว้ย อ่ะ โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับ ตะลอนตะลอน สกลนคร เดินแบบทุกซอกทุกมุม แค่นี้นะครับสวัสดีครับ